สวัสดีค่ะทุกคนแม่เพ็ญก็จะมาถ่ายคลิปอีกแล้วค่ะ <laughs> นั่งเก้าอี้ค่ะเก้าอี้ หากใคร อยากจะให้ตูดเย็นๆก้นเย็นๆนะคะเก้าอี้ <laughs> ปูไปด้วยน้ำแข็งนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายรูปไปฝั่งโน้นให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็ต้นคริสต์มาส ที่เขาเอามาประดับในเมืองค่ะ เมื่อวานเขามาจุดต้นใหญ่แม่เพ็ญลืมค่ะไม่ได้ออกมาถ่ายให้เพื่อนชมแต่ว่ามาจุดต้นน้อยหรือว่ามาถ่ายรูปต้นน้อยนะคะอันนี้ต้นเล็กๆที่เขาเอามาประดับที่ตลาดบ้านแม่เพ็ญค่ะ สวยงามมากเลย วันนี้ หิมะตกหนักนะคะคนก็ทำงานกัน คือคนก็ทำงานบนถนนนะคะ เพื่อนก็ออกมาถ่ายหิมะให้ชมโอ้ยอันนี้มันข้ามไม่ได้นะคะไม่เป็นจะหันไปทางนี้นะคะทุกคน หันมาลง ตรงบันไดตรงเนี้ย <laughs> เดินก็ต้องระวังนะเพราะว่ามันหนาว มันหนาวบางคนก็ชอบความหนาวบางคนก็ชอบความร้อนแม่เพ็ญจะไปถ่ายด้านหน้านะคะ สวยงามอันนี้ด้านหลังนะคะหลังเวทีตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีที่เขาเล่นคอนเสิร์ตเล่นอะไรกัน นู่นเขาก็ทำงานกันค่ะรถเกต ก็จะเกตตลอดนะคะวันนี้เกตทั้งวันจนกว่าหิมะจะหมดนะคะ อันนี้ก็เป็น ของขวัญชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยของขวัญใครน้อนี่ใครจะได้รับชิ้นนี้ วันคริสต์มาส อันนี้ก็ชิ้นเล็กนะคะทุกคนตอนกลางวันนี้ก็จะมองไม่เห็นนะก็จะมองเห็นว่าเป็นไฟกระพริบหน่อยๆกลางคืนมาก็จะสวย ตอนที่แม่เพ็ญมาถ่ายครั้งแรกนั้นเขายังไม่ได้เอาไฟมาติด เนี่ยตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วแม่เพ็ญชอบหิมะ สวยงามมากสวยงามมากหิมะประดับ ประดับต้นไม้ประดับบ้านค่ะมันจะมองเหมือนเค้กเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเมือง อันนี้ก็เป็นลานสเก็ตนะคะทุกคนเนี่ยลานสเก็ต แต่ว่าหิมะมันเต็มไปหมดเลยเด็กๆก็จะเล่นไม่ได้นะคะ เป็นลานสเก็ตกลางใจเมืองที่ตลาดเลยค่ะที่เขาทำไว้ให้เด็กๆแล้วก็ครอบครัวได้เล่นแต่ว่าวันนี้หิมะ ตกเยอะ ก็เลยไม่มีลานสเก็ตให้เด็กๆเล่นนะคะ เขาก็จะต้องขนออกก่อน แล้วที่นั่งเนี่ยก็จะมีรอบๆเลยนะคะ คนเขาจะพาครอบครัว มาใครมี มีเด็ก เนาะ มีครอบครัวมีเด็ก เป็นผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นก็มาเล่นได้เขาจะเล่นปนกัน โอ้ยมันเป็นลงบันไดนะคะเนี่ย เนี่ยบันไดมันขั้นสูงมากเลยนี่แล้วมันลื่น บันไดหน้าเวทีค่ะจะลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็จะเดินไปตรง กลางใจเมืองตรงเนี้ย เนี่ยม้านั่งก็จะเต็มไปด้วยหิมะ คนเขาก็จะมาเล่นไม่ได้นะ เนี่ยวันหยุดหรือว่าวันเลิกงานวันธรรมดาเลิกงานนะคะเขาก็จะพาเด็กๆมาเล่น คนไหนมีเด็กมีครอบครัว เนี่ยค่ะ เฮ้ยไปดูต้นไม้ตรงนี้ เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ไปดู อะไรสวยๆเพราะว่ามันสวยนะ เออมันสวยคนชอบเนาะ เออ คนชอบ ถ่ายกลางใจเมืองสักหน่อย เนี่ยจ้ะหิมะหิมะหิมะ หิมะเกาะรั้วนะคะเนี่ย รั้วนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้มันจะเป็นรั้วที่ห้องอาหาร นี่ค่ะ เกาะต้นไม้เล็กๆสวยงามนะมันชอบมากเลย เนี่ยชอบไหมใครชอบใครชอบเหมือนแม่เพ็ญมั่ง เนี่ยงามมากเลย เอออันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเนาะ แล้วฝั่งนู้นด้วยงามงาม อุ้ยหิมะนี่งามมากเลย เออ ไป เดี๋ยวเป็นจะถ่ายสักหน่อยนะ เออส่งเพื่อนๆหาการบ้านส่งเพื่อนๆนะคะทุกคน สวยงามมาก เนี่ยเขาก็จะ ขนหิมะออกจากบ้านนะคนไหนเขามีบ้าน หน้าบ้านอะไรก็จะ ขนหิมะ รถเกตนะเกตทั้งวันเลยนะวันนี้จนกว่ามันจะหมด จนกว่าคนจะเดินได้หรือว่ารถเดินได้ค่ะ อันนี้กลางใจเมืองเขาก็จะมากองไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมถ่ายดู ตรงนี้ก็เป็นลานสเก็ต แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาหิมะ คือเขาจะมากองไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นกลางจุดสายกลาง กลางใจตลาดเลยนะ เขาก็จะขนมาไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็ชอบเล่นกันและอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เป็นที่เก็บหิมะนะ ให้เด็กๆเล่นกัน อันนี้ก็ได้กองใหญ่เลยนะหิมะมาอีกละ เมื่อกี้เนี่ยซาซา เนี่ยเขาก็จะมากองไว้ตรงนี้ค่ะ นะถ้าเกิดว่ามันไม่ละลายก่อน มันก็จะมาเรื่อยๆถ้าเกิดว่า อากาศร้อนมันก็จะกองไม่ใหญ่มันก็จะยุบ เนี่ยไม่เป็นมาทางนี้นะคะต้นคริสต์มาสเนี้ยเมื่อวานนี้เขามาจุดแล้ว ไม่ได้ออกมาเขามีเพลงสนั่นเลย ปีที่แล้วได้ออกมาค่ะได้ออกมา ปีนี้ตั้งหลักไม่ทันตั้งตัวไม่ทันมัวแต่นั่งตัดต่อคลิปว่างั้นเถอะ <laughs> เออ ก็เลยขาดไปอีกอย่างหนึ่งเลย เออเขาจะมีของเขาทุกปีเขาฉลองทุกปี ตอนกลางวันนี่จะมองไม่เห็นไฟเนี่ยค่ะเขาจุดเมื่อวาน ต้นคริสต์มาสกลางใจเมืองที่ตลาดเลยนะคะทุกคน ตอนเย็นนะก็จะสวย ก็จะเห็นไฟ คนทำงานก็ทำไป เนี่ยเขาจะกวาดออกจากลานให้หมดเลยนะ เขาก็จะเอาไปที่โน่นนะคะ <laughs> ตามไปให้เพื่อนๆได้ดูเขาจะมากองไว้ตรงเนี้ย เดินผ่านมาเมื่อกี้ เนี่ยเขา กองเอาไว้ให้เด็กๆเล่น เนี่ยมันเหมือนกับจะหยุดตกลงมาแล้วหิมะ แต่มันก็ไม่เยอะทุกปีเนาะหวังว่าคงจะมีหิมะเยอะๆเพราะว่าชอบหิมะสวยทำให้สะอาดและทำให้อุ่นด้วยนะ ถ้าไม่มีหิมะนี่หนาวหนาว ฟ้าใสๆนี่หนาวแต่ถ้าฟ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่หนาวมันก็จะเหมือน ผ้าห่มมาคลุมให้เราให้อุ่นนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนต้นหิมะไอ้ต้นหิมะต้นคริสต์มาส <laughs> เรียกว่าต้นคริสต์มาสนะคะ เสียดายไม่ออกมาถ่ายเมื่อวานเนี่ย แต่เดี๋ยวตอนเย็นแม่เพ็ญก็เดินผ่านบ่อยเดี๋ยวจะมา ถ่ายตอนเย็นให้ดูนะคะไฟมันสวย แต่แปลกมากเลยเมื่อก่อนนี้ก็ ใช้ไฟโคมใหญ่เดี๋ยวนี้ใช้ไฟเล็ก เนี่ยเขาอาจจะประหยัดมั้ง ไม่รู้นะ มาอีกแล้วรถไถ เขาก็จะมาเอาหิมะมาโกยหิมะ สารงานกันนะ เขามีหลายคันคันหนึ่งสะสมหิมะอีกคันหนึ่งตัก ไปทิ้งอีกคันนึงเขาก็เกตมารวมๆเนี่ยสวยงามมากนะเมืองนอร์เวย์เนี่ย เป็นเมืองเล็กๆอุ้ยนกพิราบมันจะมาหา <laughs> มันจะมาเกาะหัวหรือยังไง เขาไม่ให้อาหารนะห้ามให้อาหารนะในเมืองนี้ให้ไม่ได้ เมื่อก่อนนี้พิราบเยอะมากเลยเยอะเยอะเกินจน เขาติดป้ายไม่ให้อาหาร เพราะว่ามันกลางเมืองมันรบกวนแขก โอเคค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ อยากให้เพื่อนๆกดทิ้งเอาไว้ให้แม่เพ็ญหน่อยนะคะ เป็นการสนับสนุนแม่เพ็ญก็คงจะเข้าบ้านแล้วค่ะมาอีกแล้วหิมะ กำลังจะเข้าบ้านตกอีกแล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ